ในช่วงเวลาที่เราพบกับการทดสอบอย่างรุนแรง ซึ่งเราก็รู้ว่าการทดสอบทุกอย่างของเราเนี่ยพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น ในช่วงที่เวลาที่เรารับการทดสอบอย่างรุนแรง เราไม่ควรถามว่าฉันจะหนีออกจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร แต่มีคำถามที่ควรถามก็คือว่าฉันจะได้รับอะไรจากสถานการณ์นี้ คือพระเจ้าคำนวณแล้ว ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อเรา พระเจ้าไม่อนุญาตให้เหตุการณ์นี้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราหรอก เช่น ตกอยู่ในเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว เช่น เกิดการทะเลาะเบาะแวงขึ้นในครอบครัว เช่น ทรัพย์สินเงินทองบางอย่างต้องสูญเสียไปในการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อย่าเพิ่งรีบ ไอ้คำถามนั้นยังไม่รีบและต้องการคำตอบ เฮ้ย ฉันจะพ้นหนี้ได้ยังไง เฮ้ย ฉันจะรื้อฟื้นเศรษฐกิจได้ยังไง เฮ้ย ฉันจะรื้อฟื้นสถานการณ์ในครอบครัวได้ยังไง เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ใช่คำถามแรก ๆ ที่จะต้องถาม คำถามแรกที่จะต้องถามก็คือว่า ฉันจะได้รับอะไรจากเหตุการณ์นี้ จากสถานการณ์นี้ โอ้ ฉันได้เรียนรู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเนาะ โอ้ฉันได้เรียนรู้ว่าความเย่อหยิ่งเนี่ยมันนำหน้าการล้มลงจริงๆด้วยเนาะ อ๋อฉันได้เรียนรู้ว่าอะไร คือฉันได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมันผ่านเข้ามาแสดงว่าพระเจ้าหวังดีกับเรา พระเจ้าจะให้อะไรเราบางอย่าง แต่เมื่อพอผ่านเข้ามาแล้วจงกรุณาหยิบฉวยขึ้นมา สิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานั้น